สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำสิ่ง ประดิษฐ์นี่คือ โทรศัพท์ถ้วยกระดาษนะ เพราะว่าเนื่องจากว่า เขาเคอร์ฟิวได้รับมอบหมายงานเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ให้ทำตัวนี้ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีเนี่ยแค่กรรไกรเชือกแล้วก็ถ้วยกระดาษเท่านั้นสามอย่าง แต่ปัญหาของเราคือ ถ้วยกระดาษของเราไม่มี เดี๋ยวเราจะไปหากัน ตามไปดูเลยค่ะ อันหนึ่งที่เหลือหนึ่ง อืม ได้แล้วถ้วยกระดาษ ได้ละแก้วสองแก้ว
อืม
โอเค เมื่อได้แก้วมาแล้วนะคะ เราก็ไปหาเชือกมา โดยความยาวของเชือกตอนนี้เราใช้เอ่อสามเมตรนะคะ แล้วก็ก้นแก้วเนี่ยเราใช้ไม้จิ้มฟันเนี่ยเจาะรูลงไปเพื่อจะเป็นการยึดเชือก หลังจากนั้นไม้จิ้มฟันนี้ยังใช้ได้อีก โดยการเอามามัดกับเชือกเพื่อเป็นการไม่ให้ตัวเชือกหลุดออกมาจากแก้วด้วย เดี๋ยวเราไปดูการทำต่อไปเลยนะคะ
ใส่กาวเพื่อยึดติดไม้ไว้ จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บไม่งั้นก็ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเลื่อนไปเลื่อนมา ที่ทากาวที่ปลายเพราะว่ามันจะได้ยัดเข้าไปง่าย ทากาวแล้วก็หมุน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  ให้มันแหลม ให้มันแหลมจะได้สอดเข้าง่าย สอดเข้าไปได้ง่าย
ได้ยินพ่อฝนตกแล้ว พ่อฝนตกแล้ว ฝนตกจริง
ไม่ดังมาพี่ โอเคแสดงว่าใช้ได้ สรุปแล้วโทรศัพท์ถ้วยกระดาษของเราเสียงชัดเจนดีมากประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็เรื่องนี้คือให้เราทราบว่าการได้ยินของเสียงเนี่ยต้องอาศัยตัวกลางของเสียง โดยตัวกลางของเสียงในการทดลองเนี่ย คือเชือกและอากาศ ดังนั้นเมื่อเราฟังเสียงที่พูดผ่านโทรศัพท์แก้วกระดาษของเราเนี่ยโดยมีเชือกที่ขึงตึงๆนะทำให้เราได้ยินเสียงชัดเจน เนื่องจากเสียงเดินทางผ่านตัวกลางที่เป็นเชือกเนี่ยมาถึงหูเราได้ดีกว่าการพูดผ่านตัวกลางของเสียงที่เป็นอากาศ ลองไปทำดูนะคะง่ายๆแล้วก็หาอุปกรณ์ใกล้ๆตัวลองดู
อย่าลืมกดติดตามช่อง Curfew px แล้วถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ